ยอยักษ์กับรอเรือใช่ไหมคะ
กอไก่
น้องยูเมทำอะไรคะ
ทำการบ้านอยู่
อ๋อ การบ้านเหรอคะ เขียนตัวอะไร
ยอยักษ์กับ รอเรือ
โอ้ยอยักษ์กับรอเรือเหรอคะ เก่งมากค่ะ ทำคนเดียว วันนี้ไม่ไปขายของเหรอคะ
วันนี้อยู่หนึ่งวัน
อ๋อ อยู่หนึ่งวันเหรอคะ
ให้เขียนป้าย
เหรอคะ
แบบไม่เขียนป้ายแบบหยุดไปเลย
หรอ ไม่ได้เขียนป้ายหยุดใช่ไหมคะ
ใช่
เขียนเสร็จหรือยังคะ
ยัง
ยังเหรอคะ เก่งมากค่ะ มาม่าไปไหนแล้ว
มาม่าอยู่ห้องครัว
มาม่าอยู่ในห้องครัวเหรอคะ
มาม่าไปต้มน้ำให้อยู่
เหรอคะ
อือฮึ
เสร็จหรือยังคะ
ยัง
หรอ เหลือกี่ตัว
สองตัว
อ๋อ สองแถวใช่ไหมคะ
สองแถว
ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่อยากจะชื่อ
อ๋อ เหลือแต่ชื่อใช่ไหมคะ หนูเขียนชื่อเป็นหรือยัง
เป็นแล้ว
เป็นแล้วใช่ไหมคะ ชื่อเด็กหญิงอะไร กันธิดาใช่ไหมคะ
อีกน้อยแล้ว
อ๋อ น้องยูเมเหรอคะ
กอไก่
เก่งมากค่ะ เขียนชื่อเป็นแล้ว เด็กหญิงกันธิดา
แม่ยิงนะยูแม่
อ๋อ น้องยูเมเหรอคะ ใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้ว
รีบทำให้เสร็จนะคะ
โอเค ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่เหมือนกันเลย
นะคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ ขอดูก่อนนะคะ วันนี้เขียนยอยักษ์กับรอเรือเนาะ
ไม่ใช่ ค่ะแบบนี้ไม่ค่ะแบบนี้สิ
อ๋อเหรอคะ ชื่อเด็กหญิงกันธิดา โอ้ เก่งมากครับ
ไม่กินน้องยุงแม่
อ๋อ ชื่อเล่นชื่อน้องยูเมค่ะ เก่งมากครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ค่ะ